สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทาง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ สี่ นะครับ วันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ลานจอดรถเต็มเหมือนเดิมนะครับ
จอดนี้ได้อยู่บ่ค่ะ
ได้ครับได้ครับ อ่ะคุณแม่เดินทางมาจากไซโน่
สารคามเลย
มาแต่สารคามหมอแม่
ก็ถือกะมาเพราะว่าอยากตั้งใจอยากมาค่ะ
บ่ บ่ถือก็มามาด้วย
ก็ถือกะมาอยากมาด้วย
ความศรัทธาครับ
ค่ะอยากมากราบมาไหว้
ครับบารมีองค์ปู่ย่านะครับเนาะ
ไล่ เขียวมาตั้งแต่หนวดกวนคนหลายบ่ไหมาเลยว่าคนยามคนบ่มีมาโลดซั่นดอก
ครับ มาแต่อำเภออะไรแม่
โกสุมพิสัย
โกสุมพิสัยมาหลายคนอยู่บ่
นี่แหละค่ะหนึ่งข้อ
โอ้มาหลายอยู่เนาะครับ มาจากขั้นรถมาเนี่ย
สองค่ะ
มาสองขั้นรถนะครับ สังเกตด้วยครับเด้อผลมาด้วยใจมาด้วยความศรัทธานะครับลานจอดเต็มเหมือนเดิมนะครับ องค์ปู่องค์ญาบารมีของอาจารย์น็อตตี้นะครับ ลานจอดรถเต็มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น บุญบารมีของ อาจารย์น็อตตี้นะครับ องค์ปู่ย่า นะครับ ที่ตำหนักของปู่ใหญ่นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็เดินทางมาเหมือนเดิมนะครับ ลานจอดรถเต็มเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้แม่เพิ่นก็มาจาก จังหวัดสารคามนะครับ มหาสารคามนะครับ ก็เดินทางมา อ่ะจะให้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ นี่เป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ ของอาจารย์น็อตตี้นะครับ รถเต็มเหมือนเดิมนะครับ มาด้วยใจมาด้วยบารมีองค์ปู่ย่านะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ กำลังทยอยมานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ในวันที่สี่นะครับ วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งวดที่แล้วเด็กอาจารย์กระลุดเนาะครับเนาะก็ยังมาคือเก่า
ธรรมดาค่ะ
พ่อแม่แม่หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแต่ไสเนาะแม่
เออมาจากละเอียดค่ะไปทำบุญกฐินยื่นวัดป่าเมืองภูค่ะเลือกมะขอม
ร้อยเอ็ด ครับก็เลยเดินทางมา
ขามมาขอบขอบไอ้กราบขอพรเพิ่น
ครับ ครับ
จ้ะ
โอ้เบิง
ก็ติดตามคือเก่าหั่นล่ะค่ะติดตามคือเก่าหั่นล่ะ
ลูกศิษย์ลูกหา ครับโอ้ฝากช่องบุญธรรมนำโชคกันไปด้วยครับแม่เด้อ
จ้า
จ้าจ้า
ครับอ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ลานจอดรถเต็มคือเก่านะครับ <laughs> พุ่นนะ จี พี เอส บอกเขาป้าอ่อย <laughs> พอสวัสดีครับ
ครับ
มาแตะไส
มานำกันนะครับ มาทอดกฐินวัดป่าเมืองภู
อ๋อ อ๋อมาจากร้อยเอ็ด
ก็เลย แม่นเพิ่นนี่ก็เลยว่า ว่ามาใกล้มาไปเบิ่งแหน่เป็นหยังว่าซั่นว่า
ครับมาครั้งแรกบ่พอ
แม่นครับ
อืมเป็นยังไง
แต่ก็เพิ่นนั่นเบิ่งในอันนั้นอยู่ดอกแต่มันพลาดกันได้ผ่านมาแล้วก็มาแวะเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ
ครับ ครับ แต่ว่าบ่เข้าป่าตัวมา
บ่ครับ
อ๋อ <laughs> บางคน จี พี เอส บอกว่าเขาป่า
เขาปลามันมาเลยค่ะ
บอกครับ แม่มาทีหลังมาเนี่ยให้ตรงมาทางอำเภอสมเด็จด้วยครับเด้อ
มาทางอำเภอสมเด็จค่ะ
มาเขา
มาได้เขาป้าอ้อยถนน
มาเขาสะ ครับ
ขาดจนว่ากี่ถอยรถขึ้นค่ะ
ครับให้มาทางหลักนะครับกาฬสินธุ์สมเด็จนะครับ
เป็นตาย่านอีหลี มาจากสารคามไหม
นั่นแหละ
พอดีปกติเคยเลยมา
มันจะเจอสามแยกบ้านหนองผาอ้อมใช่ไหมครับ เข้าก็เลี้ยวขวาเขาอำเภอนามนครับมันจะจะบอกเขาป่า
โอ้ยบ่เคยมามันจะมาเทแรกค่ะจี
โอ้มาเทแลก
พี เอสพามาไหมค่ะ
อ๋อ จี พี เอส พามา
ค่ะ
ฮะบอกเป็นหยังกระหอดคือเก่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
มาถึงเหมือนเดิมนะครับ ลานจอดรถเต็มเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ งวดที่แล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์นะครับไม่เข้านะครับเลขของอาจารย์หลุดด้วยครับเด้อแต่โดยแรงศรัทธานะครับ มาด้วยใจนะครับ เพิ่นกับมาหาคือเก่านะครับมากราบองค์ปู่องค์ย่านะครับบารมี ที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ อ่ะท่านใดนะครับที่อยากจะเดินทางมานะครับ ที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับเดินทางมาได้นะครับ วัง พญานาคนะครับบ้านโนนสามัคคีตำบลนามน อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดินทางมาได้เด้อครับเด้อตำหนักเปิดทุกวันนะครับ อ่ะ ท่านใดที่เดินทางมานะครับอาหารการกินก็หลายหลายนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นแม่ค้านะครับ ขายซาลาเปารสหวานนะครับมีใส่ยังไง
มีเค็มมีหวานค่ะเค็มเป็นหมูสับค่ะ
มีเค็มมีหวานครับ
หวานเป็นครีมคัสตาร์ดถั่วเหลืองค่ะ ลูกละสิบบาท ร้านดังเมืองสกลจ้า
ลูก ร้านดังเมืองสกลนะครับ
ค่ะ
ซาลาเปาท่าเล่ นะครับ เป็นไงขายดีบ่มื้อนี้
พ่อได้ขายอยู่ค่ะ
พ่อได้ขายเนาะครับเนาะ
จ้า
ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็มาหลายๆลานจอดรถเต็มนะครับสะอาดอร่อยนะครับราคาก็ถูกลูกละสิบบาทเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้ามีแต่เข้มแต่หวานค่ะ
นะครับมีใส่เค็มใส่หวานแวะมาอุดหนุนได้ด้วยนะครับเด้อ อ่ะเป็นบรรยากาศสดๆนะครับในวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนนะครับ อ่ะ ท่านใดที่ ขับรถผ่านมาหน้าตำหนักนะครับก็ให้ชะลอความเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ารถเยอะมากนะครับคนเยอะมากเพื่อความปลอดภัยเนาะครับเนาะ นะครับ วันนี้ลอตเตอรี่ก็มานะครับ ใครอยากได้โชคก็มาที่นี่ได้นะครับ เป็นบรรยากาศหน้าตำหนักนะครับของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ สำหรับท่านใดอยากพบอาจารย์นะครับเพื่อเปิดดวงรับโชคนะครับอาจารย์จะลงมาประมาณบ่ายสองโมงโดยประมาณสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับมาแต่ไสแม่
คือตรงแล้ว มาแตะสารคามจ้า
มาแต่สารคาม
จ้า พอญี่ปุ่นก็ค่ะ
ฮะ อ๋อพอกันแล้วเธอหนึ่ง อ่ะ คุณแม่ก็ให้กำลังใจมาให้กำลังใจอาจารย์ หมานะเพิ่นบอกออมสิน
อืม ออมสินทางสี่
ถามบางเสียง
อ๋อครับเพิ่นบอกขายเลย ดังมากนะครับเนาะเมื่อกี้เนาะเด็กอาจารย์นะครับ
อาจารย์มีปล่อยไป
ปล่อยมาแล้วครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สี่ สี่เจ็ด มีสี่ชุดสองตัว
หกศูนย์นั่นเพิ่นเขียน
ครับ สำหรับสามตัวจะมีศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่แปดวิ่งศูนย์เหมือนเดิมอาจารย์วะงวดนี้จะทวงคืนอาจารย์บอก <laughs> อาจารย์นอตตี้บอกว่างวดนี้จะทวงคืนนะครับอ่ะพิจารณาไปด้วยครับเด้อตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าคัดก็ผ่านเด้อครับเด้อให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ รอข้างในแม่เดี๋ยวอาจารย์ลงมาด้วยครับเด้อ อ่ะ นี่ วันนี้ลานจอดรถเต็มเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์นะครับมาด้วยใจนะครับแม่เลขจะลุดก็มาคือเก่าแม่ว่าแม่นว่าแม่ นั่น มาด้วยใจมาด้วยความศรัทธานะครับ สู้ๆมาคุณแม่บอกว่าสู้ๆนะครับอาจารย์มีแต่ผู้ให้กำลังใจอาจารย์นะครับ
มาโผมาจากป่ามันป่าอ้อย
<laughs> จี พี เอส พาหลงทางเหรอครับ
ค่ะ
อามาไม่เด้อบัดนี้แม่ให้ตรงมาทางอำเภอสมเด็จถึง
จ้ากันจักหลองสิบ่เป็นหยัง
สามแยก
มาจักเสียหัวตะมา
ไฟแดงสามแยกไฟแดงหนองพระอ้อมให้เลี้ยวขวาเข้าอำเภอนามนครับมาทางแดงเนาะแม่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้าอำเภอนามนนะครับ ก็จะมาถึงตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ นะครับ ท่านใดที่เดินทางมานะครับอยาก เปิดดวงเบิกเนตรกับอาจารย์นะครับให้รอบ่ายสองโมงนะครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลงมาเปิดดวงรับโชคให้นะครับ
โอ้ ตามีของเล่นด้วยอ่ะ
โอ้มีของเล่นด้วยครับ
ตาเขาเอาของเล่นมาทำอะไร
อ่ะ
โอ้ครับ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับที่ให้กำลังใจแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคๆมันๆเด้อครับเด้อในงวดต่อไปนะครับ ใครมีสมุดปากกาก็จดไว้นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์น็อตตี้นะครับ อาจารย์ปล่อยมาแล้วนะครับอาจารย์ขอทวงคืนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ มีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สี่ เจ็ดแปดนะครับโอ้ยสี่เจ็ดนะครับ ฟังใหม่นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สี่ สี่เจ็ดนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับสามตัวศูนย์สี่เจ็ดและศูนย์สี่แปดจดไว้ด้วยครับเด้อ รัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับในวันนี้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็มาให้กำลังใจอาจารย์ ลานจอดรถเต็มเหมือนเดิมนะครับ น้องอะไรครับ ครับเดินทางมาจากไหนน้อง
มหาสารคาม
มหาสารคามนะครับน้องมันก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นอตตีนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ
ไปใส่ละสองคน อันตำแล้วจะ ค่ะเขาไปจุดเลยค่ะได้ลูก
ท่านใดที่อยากเดินทางมานะครับที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับที่บ้านโนนสามัคคีนะครับตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดินทางมาได้นะครับ อ่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางเตรียมสมุดประกาศจับจดไว้ด้วยครับเด้อ อาจารย์ปล่อยมาแล้วนะครับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สามตัวศูนย์ สี่ เจ็ดและศูนย์ สี่ แปดนะครับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ ยังก็แม่จำบ่ได้บ่แม่ เอาไหมเอาไหมแม่วะ เป็นไปมาแล้วแม่
นี่เด้อเอาเอาไพ่มาจดเอา
อ้าว
มายืมปากกาเจ้ามีบ่
เดี๋ยวจะบอกแล้วแม่เด้อ
มันบ่มีฮอดสมุดพุ่นแล้ว
บอกครับเอาจำง่ายๆศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ
สี่เจ็ด
ครับ
จำได้บ่
นี่แนวทางสองตัวสามตัวศูนย์ สี่ เจ็ดกับศูนย์ สี่ แปด ครับ
ศูนย์สี่เจ็ด
สี่เจ็ดครับ สามตัวศูนย์ สี่ เจ็ดและศูนย์ สี่ แปดนะครับอาจารย์ปล่อยมาแล้วอาจารย์บอกว่าจะจะท่วงคืนงวดนี้นะครับ
โอ
อ่ะ
้
ผู้ใดเขามารับชมก็ขอให้โชคๆมันๆเด้อแม่เด้อ
ศูนย์เจ็ดศูนย์ จ้ะ
อ่ะคุณแม่
กับเจ็ดสี่โอ้ยจำบ่ก็ได้เด้อบัดนี้
ครับ ครับอ่ะจดไว้นะครับจดไว้
แม่ กันได้เว้าแหน่จักหน่อยก็อยากลืมอยู่
แนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหก
ยาย
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
คือบ่ปากกามัน
อ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอโชคๆมันๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ